บุคคลผู้หวังความเจริญควรตั้งอยู่ในธรรมอะไรมีอะไรบ้าง ตอบควรตั้งอยู่ในวุฒิธรรม มี 1. คบสัตบุรุษ 2. ฟังคำสั่งสอนของท่านโดยเคารพ 3. ตริตรองให้รู้จักสิ่งที่ดีหรือชั่ว โดยอุบายที่ชอบ 4. ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งได้ตรองเห็นแล้ว ธรรมดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญเรียกว่าอะไรจงบอกมาสักสองข้อ ตอบเรียกว่าจักรได้แก่ 1. ปฏิรูปเทสวาสะอยู่ในประเทศอันสมควร 2. สัปปุริสูปัสสยะคบสัตบุรุษ 3. อัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ 4. ปุพเพกตปุญญตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน เลือกตอบเพียงสองข้อ ปุพเพกตปุญญตาหมายความว่าอย่างไร ตอบปุพเพกตปุญญตาหมายถึง ความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน ธรรมสี่อย่างดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญ ข้อว่าคบสัตบุรุษหรือคนดีนั้น จะนำไปสู่ความเจริญได้อย่างไรตอบ เมื่อคบสัตบุรุษแล้วย่อมเป็นเหตุให้คิดดีพูดดีทำดี อันก่อให้เกิดความสุขความเจริญทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น พ้นจากความทุกข์ความเดือดร้อน ทั้งยังให้ถึงความเจริญอย่างที่สุดคือพระนิพพานได้ หลักธรรมดุจล้อรถนำไปสู่ความเจริญมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบมีสี่อย่างคือ 1. ปฏิรูปเทสวาสะอยู่ในประเทศอันสมควร 2. สัปปุริสูปัสสยะคบสัตบุรุษ 3. อัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบ 4. ปุพเพกตปุญญตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ในปางก่อน บุคคลผู้รักษาความยุติธรรมไว้ได้ ควรเว้นจากธรรมอะไรธรรมนั้นมีอะไรบ้างตอบควรเว้นจากอคติสี่มี 1. ความลำเอียงเพราะรักใคร่กันเรียกว่าฉันทาคติ 2. ความลำเอียงเพราะไม่ชอบกันเรียกว่าโทสาคติ 3. ความลำเอียงเพราะเขาเรียกว่าโมหคติ 4. ความลำเอียงเพราะกลัว เรียกว่าพยาคติ ผู้จะดำรงความยุติธรรมไว้ได้ต้องประพฤติอย่างไรบ้าง ตอบต้องประพฤติดังนี้ 1. ไม่ลำเอียงเพราะรักใคร่กัน อันนี้เรียกว่าฉันทาคติ 2. ไม่ลำเอียงเพราะไม่ชอบกันอันเรียกว่าโทสาคติ 3. ไม่ลำเอียงเพราะเขลาอันเรียกว่าโมหคติ 4. ไม่ลำเอียงเพราะกลัว อันเรียกว่าพยาคติ ธรรมหมวดหนึ่งเป็นเหตุให้ผู้ประพฤติขาดความเที่ยงธรรมชื่อว่าอะไร มีอะไรบ้าง ตอบชื่อว่าอคติความลำเอียง มี 1. ฉันทาคติความลำเอียงเพราะรักใคร่กัน 2. โทสาคติความลำเอียงเพราะไม่ชอบกัน 3. โมหคติ ลำเอียงเพราะเขลา 4. พยาคติลำเอียงเพราะกลัว ภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่ควรเว้นอันตราย4อย่างคืออะไรบ้าง ตอบควรเว้นอันตราย4อย่างคือ 1. อดทนต่อคำสอนไม่ได้ คือ เบื่อหน่ายต่อคำสั่งสอนขี้เกียจทำตาม 2. เป็นคนเห็นแก่ปากแก่ท้อง ทนต่อความอยากไม่ได้ 3. เพลิดเพลินในกามคุณ ทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป 4. รักผู้หญิง อันตรายของภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่ ข้อไหนเป็นอันตรายที่สุดเพราะเหตุไร ตอบข้อ 3 คือเพลิดเพลินในกามคุณ ทะยานอยากได้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นอันตรายที่สุด เพราะอันตรายข้ออื่น ย่อมรวมลงในกามคุณทั้งสิ้น ประธานคือความเพียรสี่มีอะไรบ้าง งดเหล้าเข้าพรรษา อนุโลมเข้าในประธานข้อไหน ตอบ มี 1. สังวรประธาน เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดาน 2. ปหานประธาน เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว 3. ภาวนาประธาน เพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน 4. อนุรักขณาประธาน เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วมิให้เสื่อม งดเหล้าเข้าพรรษา อนุโลมเข้าในปหานประธาน เพียรระวังตนให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติด จัดเข้าในประธานข้อไหน ตอบจัดเข้าในสังวรประธาน คนเสพยาเสพติด เพียรพยายามจะเลิกให้ได้ ชื่อว่าตั้งอยู่ในประธานข้อไหน ตอบตั้งอยู่ในปหานประธาน อธิษฐานธรรมคือธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจมีกี่อย่างอะไรบ้าง ตอบอธิษฐานสี่คือธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจสี่อย่าง 1. ปัญญารอบรู้สิ่งที่ควรรู้ 2. สัจจะความจริงใจ คือประพฤติสิ่งใดก็ให้ได้จริง 3. จาคะ สละสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความจริงใจ 4. อุปสมะ สงบใจจากสิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ความสงบ ผู้ที่ทำงานไม่สำเร็จผลตามที่มุ่งหมายเพราะขาดคุณธรรมอะไรบ้าง ตอบ เพราะขาดอิทธิบาทคือคุณเครื่องให้สำเร็จความประสงค์4อย่างคือ 1. ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น 2. วิริยะเพียรประกอบสิ่งนั้น 3. จิตตะเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ 4. วิมังสา มันตริตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น คุณธรรมเครื่องให้สำเร็จความประสงค์คืออะไรมีอะไรบ้าง ตอบ คือ อิทธิบาทสี่ มี 1. ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น 2. วิริยะ เพียรประกอบสิ่งนั้น 3. จิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ 4. วิมังสา มันติตรองเพื่อพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น นักเรียนผู้ต้องการจะเรียนหนังสือให้ได้ผลดี จะนำอิทธิบาทมาใช้อย่างไร ตอบ ในเบื้องต้น ต้องสร้างฉันทะ คือความพอใจในการศึกษาเล่าเรียนก่อน เมื่อมีความพอใจ จะเป็นเหตุให้ขยันศึกษาหาความรู้ที่เรียกว่าวิริยะ และเกิดความใฝ่ใจใคร่รู้สิ่งต่างๆมากขึ้น ที่เรียกว่าจิตตะ เมื่อเรียนรู้แล้วก็ต้องนำความรู้นั้นมาใคร่ครวญพิจารณาให้เข้าใจเหตุและผลอย่างถูกต้อง ที่เรียกว่าวิมังสา ดังนี้ก็จะประสบผลสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนได้ ผู้ประกอบกิจการงานสำเร็จตามความประสงค์เพราะประพฤติธรรมอะไร มีอะไรบ้าง ตอบ เพราะประพฤติอิทธิบาทสี่มี 1. ฉันทะ พอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น 2. วิริยะเพียรประกอบสิ่งนั้น 3. จิตตะ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ 4. วิมังสา หมั่นตริตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้น จงให้ความหมายของคำว่า อินทรียสังวร ตอบ หมายถึงความสำรวมอินทรีย์ การสำรวมอินทรีย์ได้แก่การกระทำอย่างไร เมื่อกระทำเช่นนั้นแล้วจะได้รับประโยชน์อะไร ตอบการสำรวมอินทรีย์6คือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ยินดียินร้าย เมื่อเห็นรูป ได้ยินเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส กายสัมผัส รู้ธรรมารมณ์ ได้ประโยชน์คือ ไม่เกิดความยินดี ไม่เกิดความยินร้าย ในเวลาเห็นรูป ได้ยินเสียงเป็นต้น อินทรียสังวรคือสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์ได้แก่อะไรบ้าง ตอบ อินทรีย์ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ภิกษุสามเณรผู้บวชใหม่จะต้องมีอินทรีย์สังวร คือสำรวมอินทรีย์ สำรวมอินทรีย์นั้นคืออย่างไร ตอบ สำรวมอินทรีย์คือระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ไม่ให้ความยินดียินร้ายครอบงำได้ ในเวลาเห็นรูป ฟังเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส ถูกต้องโผฏฐัพพะ รู้ธรรมารมณ์ ปัจจยปัจจเวกขณะหมายความว่าอย่างไร ตอบ หมายความว่า พิจารณาถึงคุณและโทษของปัจจัยสี่ก่อนจึงบริโภคปัจจัยสี่คือ จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัช ไม่บริโภคด้วยตัณหา จงอธิบายความหมายของคำต่อไปนี้ 1. ปัจจยปัจจเวกขณะ 2. อภิณหปัจจเวกขณะ ตอบ 1. ปัจจยปัจจเวกขณะคือ พิจารณาเสียก่อนจึงบริโภคปัจจัยสี่คือ จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัช ไม่บริโภคด้วยตัณหา 2. อภิณหปัจจเวกขณะคือพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เรามีความแก่ มีความเจ็บ มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ เจ็บ ตายไปได้ เราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของของตน เราทำดีจักได้ดี ทำชั่วจักได้ชั่ว เมื่อเพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่งไม่คิดริษยา พลอยยินดีกับเขาด้วย ชื่อว่าปฏิบัติตามพรหมวิหารธรรมข้อใด ตอบ มุทิตา พรหมวิหารสี่มีอะไรบ้าง ตอบ มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ธาตุสี่มีธาตุอะไรบ้าง ธาตุมีลักษณะเข้มแข็ง คือธาตุอะไร ตอบธาตุสี่คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม ธาตุมีลักษณะเข้มแข็งคือธาตุดิน ธาตุกรรมฐานมีอะไรบ้าง กำหนดพิจารณาอย่างไร เรียกว่าธาตุกรรมฐาน ตอบมีสี่คือ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม กำหนดพิจารณากายนี้ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงธาตุสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม ประชุมกันอยู่ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เรียกว่าธาตุกรรมฐาน อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ความไม่สบายกายไม่สบายใจจัดเป็นอริยสัจข้อไหน ตอบ มี 1. ทุกข์ 2. สมุทัย คือเหตุให้เกิดทุกข์ 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ 4. มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ จัดเป็นทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ในอริยสัจสี่คืออะไร ตอบ คือตัณหา ความทะยานอยาก ทุกข์ในอริยสัจสี่คืออะไร เหตุให้เกิดทุกข์คืออะไร ตอบ ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ เหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหา ความทะยานอยาก ปัญญาเห็นชอบอย่างไรจึงชื่อว่ามรรคในอริยสัจสี่ เพราะเหตุไร ตอบ ปัญญาอันเห็นชอบว่าสิ่งนี้ทุกข์ สิ่งนี้เหตุให้ทุกข์เกิด สิ่งนี้ความดับทุกข์ สิ่งนี้ทางให้ถึงความดับทุกข์ ได้ชื่อว่ามรรค เพราะเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อริยสัจสี่มีอะไรบ้าง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สมหวัง จัดเป็นอริยสัจข้อไหน ตอบ มี 1. ทุกข์ 2. สมุทัย คือเหตุให้ทุกข์เกิด 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ 4. มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ จัดเป็นทุกข์